เอ้ยว่างแล้วเว้ยว่างสักทีนะครับ วันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Roblox Ninja ของเรากันดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ คนเล่นศูนย์ เกิดอะไรขึ้น เอ้ย เข้าไม่ได้ Sorry this experience is private ไม่ เกมนินจาอันดับหนึ่ง อ่ะ โอเค ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ก็กลับมาแล้วนะ ผมกลับมาแล้วนะครับ ที่จะลงคลิปแล้วนะครับ ก็กลับมาปุ๊บ เกมก็จากไปเลยนะครับ ปิดปั๊บเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสียดายนะครับ เกมนินจาที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของผมนะครับ <sighs> ล้อเล่นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับทาง Discord นะครับ เกม Official เนี่ยเขาได้ปิดตัวลงนะครับ เนื่องจาก Beta Test เนี่ยเขาเสร็จแล้วนะ ก็คือเขาเสร็จ Beta Test แล้วนะครับ ก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นเปิดตัวเกมจริงๆแล้วนะครับ ก็จะได้เล่นกันแบบหนำๆเลยนะครับ ก็การระยะเวลาการปิดตัวเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ ก็ January เลยก็คือมกราเลยนะครับ ก็ปีใหม่นะครับ ก็เราจะเป็นนินจากันอย่างเต็มตัวอีกทีหนึ่งตอนปีใหม่นะครับ เดือนมกราไม่รู้วันไหนด้วยนะครับ ก็การเปิดตัวครั้งนี้ก็คือคนที่เคยเล่นแล้วนะครับ ก็จะไม่รีของนะครับ ใครมีของเท่าไหร่เวล มีของเท่าไหร่เวลอะไรยังไงก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็ไว้เจอกันเดือนมกรานะครับ ผมก็ต่อจากนี้ก็จะเป็นคลิปเกมอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็มาบอกเฉยๆนะครับ โอเค ไปละ เจอกัน